ก็
สมมติผมสิปลูกนี่ผมสิเลือกกิ่งจังไดเลือกพันธุ์จังได
เรียกพันธุ์ที่มันแตกแหนงออกนะครับ แตกกอนะครับ
ประมาณนี้
ครับเบี้ยเล็กมันก็ได้นะครับ ขนาดถ้าน้ำเฮาเหมาะสมก็
เอาไปปลูกเลย
ปลูกเลยนะครับ หรือว่าตอนที่ผมปลูกแรกผมก็ใส่ต้นนี้ขนาดนี้นะครับ
ครับพ่อ
ปลูกแล้วก็มาแตะตัดแต่งกิ่งแล้วมันก็แตกแหนงใหม่ออกมานะครับ
ครับ
พอครับปลูกต้นน้อยก็ มันจะใส่เวลาโดนครับ การปลูกเขาก็คือเขาดำหน้านะครับเขาก็
ครับเอาสมมติเบื้องนี้ก็ได้ครับพ่อ
มันเขาก็ดำคือเขาดำหน้านะครับ
อ๋อเน็บ
นี่ครับเน็บคือดำหน้าเลย นะครับ
อันนี้คือดอก
ขนาดนี้ความต้องการของตลาดเพิ่นต้องการนะครับ
ครับ
ขันมันออกมาแบบนี้คือทางตลาดเพิ่นก็บ่ต้องการมาเลย
อ๋อ ก็คืออยากได้หัวที่มันเป็นจุ่มเดียว
แม่น
จังซี่มั้ยผมเข้าใจถูกป่ะ
ครับ
เราเฮาเก็บไปมือหนึ่งจังซี่เขาสิใหญ่อีกประมาณจักมื้อสิใหญ่
มือเดียว
เก็บมื้อนี้มื้ออื่นก็ขึ้นมาใหม่จังซี่ป่ะครับ
แม่นนี่สมมติว่าจังซี่เฮาบ่เอา
อ๋อ ครับ
ถือว่ามันสั้น
อ๋อครับผม
ฮอดมื้อเช้ามันก็สิขนาดนี้แล้ว เนี่ยฮอด
ก็สิพอเก็บ
แม่นพอเก็บ
ครับสวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับ EP นี้นะครับอยู่ที่สวนผักพอเดชาครับเป็นปลูกผักขั้นจองสร้างรายได้นะครับเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับคุณพ่อกันนะครับครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับ
ครับแนะนำตัวนะครับ
ครับผม นายเดชาอินเสนานะครับ ก็อยู่บ้านหนองสะดาดหมู่ที่10ตำบลเชียงยืนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ในสวนของพ่อนี่ปลูกอิหยังครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ปลูกผักขจองนะครับ
ผักคันจองปลูกไรวันไหนครับพ่อนี่
ก็เนี่ยที่อยู่ตอนนี้ก็ประมาณ2 ไร่นะครับ
เดี๋ยวมื้อนี้สิให้พ่อสาธิตวิธีการปลูกตั้งแต่แรกจนฮอดวิธีการเก็บจนฮอดวิธีการขาย
ครับ
บอกให้ผมฟังหน่อยว่าเฮ็ดจังไดเนาะครับเนาะ เริ่มต้นนี่ปลูกจังไดครับพ่อ
ครับก็ เริ่มแรกก็เขาก็ไถนะครับไถเตรียมดินนะครับปั้นแล้วก็เอาน้ำลงนะครับประมาณ
ครับ
ก็อยู่ประมาณหลังตีนเขานะครับ
ครับผม
ก็ใส่เบี้ยผักกันจองนะครับกับเน็บ
ครับ
ก็
สมมติผมสิปลูกนี่ผมสิเลือก
ครับก็เรียกพันธุ์ที่มันแตกแหนงออกนะครับ
กิ่งจังไดเลือกพันธุ์จังได แตก
มันจะแตกออกจากต้นใหญ่ของมันนะครับ
อ๋อต้นออกจากกอแม่นบ่ครับ
ครับออกจากกอนะครับ
ประมาณนี้
ครับเล็กก็นี่ก็ได้นะครับ
ครับ
มัน ก็ใส่ เบี้ยเล็กมันก็ได้นะครับ ขนาดถ้าน้ำเฮาเหมาะสมกับน้ำดินเสมอนะครับเขาก็ใส่เบี้ยเล็ก ๆ ก็ได้นะครับ
ก็คือเอาจากกอใหญ่เขาเล่นบ่พ่อ
ครับเอาจากกอใหญ่นะครับใส่เบี้ยขนาดนี้ก็ได้นะครับ
อ๋อครับเราต้องแต่งกิ่งหรือว่าต้องแต่งใบลิใบบ่ครับนี่
บอครับเอาลงเลยนะครับปลูกเลยนะครับ
เอาไปปลูกเลย
หรือว่า บางตอนที่ผมปลูกแรกผมก็ใส่ต้นนี้ขนาดนี้นะครับ
ครับพ่อ
ปลูกแล้วก็มาแตะตัดแต่งกิ่งแล้วมันก็แตกแหนงใหม่ออกมานะครับ
ครับ
พอครับปลูกต้นน้อยก็ มันจะใส่เวลาโดนนะครับ
ครับ
ใส่เวลาโดนจักหน่อยนะครับในการ
ครับ
เก็บนะครับ
เอาบัดนี้สมมุติได้กิ่งมาแล้วเหน็บจั่งใดหรือว่าปลูกจั่งใดบัดนี้
ครับการปลูกเขาก็คือเขาดำหน้านะครับเขาก็
ครับเอาสมมุติเบื้องนี่ก็ได้ครับพ่อ
มันเขาก็ดำคือเขาดำหน้านะครับ
อ๋อเหน็บ
นี่ครับเน็บคือดำหน้าเลย
อืม
ครับ
คือตอนแรกเนี่ยเราต้องมี
น้ำหน่อยๆครับ
น้ำหน่อยๆก่อน
ครับผม
ครับอันนี้คือน้ำไหล
น้ำไหลนะครับคันน้ำไหล
ลักษณะนี่คือน้ำไหล
มันการแตกกอมันติ แตกยาก
ครับ
นะครับถ้ามันเป็นทั้งสี่แล้วน้ำไหลว่าเป็นหยัง
คือมันติดแล้ว
ติดแล้วนะครับ
ครับ เราตอนที่พอปลูกที่แรกเนี่ยระยะห่างระหว่างหมองดำนี่
เลย กับประมาณ70นะครับ50 ถึง 70ถ้าที่ก็นั่นดอกมันสิเล็กดอกมันสิน้อย
อืมครับ
นะครับเพราะว่าตลาดเพิ่นต้องการดอกใหญ่ๆนะครับ
ครับ
เพราะว่าขนาดเฮาได้ ดอกขนาดนี้มันสิอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ
ครับ
เนี่ย
แต่ว่าต้นที่เขา หลังจากเขาปักแล้วมันก็แผ่ออกทางข้างคือเก่า
ครับผมก็แพร่ออกไปเรื่อยๆนะครับแพร่ออกไปมันก็สิ
อ๋อ ครับ
จอดกันเลยนะครับ
คือจังทางหลังนี่เนาะ
ถ้าที่ก็ได้หลาย
เป็นปลา
แต่ว่า
ครับ
ดอกมันสิน้อยเพราะดอกน้อยก็การต้องการของตลาดมันก็น้อย
อืมดอกนี่คือหมองใดพ่อ
อันนี้ นี่แหละ
อันนี้คือดอก
ครับ ขนาดนี้ความต้องการของตลาดเพิ่นต้องการนะครับ
อืม ครับแบบใดที่เป็นดอกแก้ครับพ่อ
ดอกแก่
มีตัวอย่างบ่
มีอยู่เดี๋ยวนะดอกแก่มันจะออกขนาดแบบนี้เนี่ยแต่ว่ามันก็ว่า
ครับ
อันนี้มันถือว่ามันหัวตะเห็น ครับ
อืม
ดอกแก่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ
แบบนี้มันสิมีแขกจังซี่บ่ครับพ่อ
ครับ ขันมันออกมาแบบนี้คือทางตลาดเพิ่นก็บ่ต้องการมาเลย
อ๋อ ก็คืออยากได้หัวที่มันเป็นจุ่มเดียว
แม่น
จังซี่มันผมเข้าใจถูกบ่
ครับ
อ๋ออันนี้มันสิมี
แม่นเป็นมันออกมามันก็ติว่า
มันช่อเดียวเนาะ
ช่อเดียวหรือสองช่อก็ได้นะ
ครับผม
คือเราสามารถแต่งได้นะครับ
ครับครับ
ตัวนี้ เนี่ยครับมันห่างมันก็สิออกลำก้านดอกไง
อืม คันจั่งซี้ก็แสดงว่าได้เนาะครับนี่คันผม
ได้ครับ
เบิ่งนี่อ๋อประมาณนี้ ครับ ขายจั่งใดครับพ่อบัดนี้
การขายคือเขาก็ คันเฮ็ดเป็นกำนะครับกำหนึ่งก็20ลำหรืออาจจะบ่ถึง
ครับ
แล้วก็เขามามัดใส่กัน3กำต่อคนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เอา7คนลงถุงหนึ่ง
อืม
แล้วก็ส่งเลย
ครับ
ส่งตอนนี้ก็ราคามันก็ยัง
ถุงหนึ่งนี่พอโลบ่พ่อ
ธรรมดาเกินอยู่
เกินอยู่เนาะอืม
เพราะว่าถุงหนึ่งเขาก็ส่งอยู่ในประมาณ50 บาทถึง 60
ครับ ครับผม
ถ้าหน้าหนาวมันก็สิอยู่ประมาณ80 ถึง 100
อ๋อแสดงว่าพืชตระกูลนี่ก็มีฤดูพร้อม
แม่นฤดูหนาวการออกดอกมันสิออกยาก
อืม ครับ
ราคามันสิสูง
ครับผม หลังจากเก็บ จังสมมุติเก็บมือหนึ่งนี่สิเก็บได้หลายปานใดครับ
ก็มื้อถ้าเจ็บเบิดมันก็เมื่อวานนี่ก็ตกไปประมาณเหยียบ20ถุง
20ถุง
ครับ
20กว่าโล30พุ่นเนาะครับ
ครับ20ถุงก็เงิน1,000แล้วก็รวมกับผักไอ้บุ้งน้ำก็สิประมาณ
อ๋อ ผักบุ้งแก้วน้ำข้างๆ
เหยียบ 2,000 ต่อมื้อ บางมื้อ
อ่ะอีหลีบ่ครับนี่
ครับเฉลี่ยแล้วก็ มันก็สิคันเฮาบ่ได้อีหลีคือเฉลี่ยเอาคือเดือนละประมาณ 12,000 ได้ช่วงนี้
อืมครับ
ถ้ามันออกหลายคือช่วงที่พ่อเฮ็ดมาบางหันมันมีเสริมคือตรงนั้น
ครับ
ก็ตกเดือนเหยียบ 20,000
โอ้
เพราะว่าไอ้ตรงมาเฮ็ด เขานั่นคือมันเป็นผักกระจอง
ครับ
เพราะว่าการทำวางทำหน้ามันหน่อยก็เลยได้มาเพิ่มวางเฮ็ดหน้าขึ้น
อ๋อเอาแสดงว่าแตะกอนหม่องหันที่พ่อว่าน่ะเป็นหน้าผักกันจอง
ผักกระจอง แม่น พ่อ
ปลูกมัด
ปลูกเบิด
ปลูกมัดไทยเลยมันนี่บ่อ๋อครับ
แม่น ก็เลย เขามันบ่มีวางเฮ็ดหลายก็เลยมาโละผักกระจองออกเฮ็ดหน้าก่อน
อืม ครับ
พอเกี่ยวข้าวเสร็จก็ลงผักกระจองต่อ
อืม
นะครับ
ก็เป็นปุ๋ยได้อีก
เป็นปุ๋ยได้
ครับผมพ่อเก็บมือหนึงนี่ต้องแบบต้องแต่งหรือว่าต้องเฮ็ดอีหยังบ่ครับ
แต่งครับถ้าในเกณฑ์นี้มันสิบ่ได้แต่ง
ครับ
เพราะเฮาสิเอาหัว ทางดอกให้เสมอกัน นะครับ
ครับ
ทางนี้บ่เสมอบ่เป็นหยังแต่ว่าก็เอาตามขนาดที่แม่ค้าสั่ง
ครับ ครับ
สมมติว่า นี่ตัวนี้มันยาวเกินที่แม่ค้าสั่งเขาก็ตัดออกนะครับ
อืม
ตัดออกเอาตามขนาดของแม่ค้าสั่งมา
ครับผม
มันมีขนาดวัดของมันอยู่ดอกย่ำเฮ็ด
กอหนึ่งนี่สิได้ หรือว่า ต้นหนึ่งนี่สิสามารถเก็บได้ประมาณจักดอกหรือว่าจักยอดก็
ถ้ามันออกมันก็ออกบางต้นมันก็ออก5-6 ดอกบางต้นก็ออกดอกหนึงจังซี่นะ
อืมเดี๋ยวแต
แล้วแต่ความสมบูรณ์นะครับของผักช่วงนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับมันก็ออกไปเรื่อยๆนะครับผักก็ออกไปเรื่อย
่ซาวเขา ครับ อืม แล้วเราเก็บไปมื้อหนึ่งจั่งซี้มันสิมาหรือว่าเขาสิใหญ่อีกประมาณจักมื้อสิใหญ่
มื้อเดียว
เก็บมื้อนี้มื้ออื่นก็ขึ้นมาใหม่จั่งซี้บ่ครับ
แม่นนี่สมมติว่าจังซี่เฮาบ่เอา
อ๋อ ครับ
ถือว่ามันสั้น
อ๋อครับผม
ฮอดมื้อเช้ามันก็สิขนาดนี้แล้ว
อืมก็สิพอเก็บ
เนี่ยฮอด แม่นพอเก็บ
ครับ อืมแล้วคันเราบ่เก็บล่ะพ่อสิเป็นจั่งใด
บ่เก็บมันก็ออกมันสิแก่โตนะครับ
มันสิออกเป็นใบเองสิบ่
เป็นลำต้นเล็กนะครับตัวนี้มันสิแตกขยายออกเป็นต้นน้อย
อ๋อ ครับ
นะครับเป็นเบี้ยเล็กนี่มันจะออกมาแบบนี้ นี่ถ้าเฮาบ่เก็บมันจะออกมาแบบนี้เป็นเบี้ยเป็นต้นต่อ
อ๋อ เป็นช่อเลย
เป็นช่อแล้วก็เป็นต้นมันสิเกิดมาแบบนี้
ครับ อืม คือคันช่อนี่ไปมุดลงตมอีกก็สิเป็นต้นใหม่อีก
เป็นต้นแปะตามดอกนี่ล่ะ
ครับ
แปะ20ต้นพุ่นล่ะอยู่นี่
อ๋อ
มันสิแตกขยายเพราะว่าเมล็ดพันธุ์ในนี่สามารถแตกออกเป็นร้อยต้น
ครับ
เพราะว่าเมล็ดพันธุ์ตัวนี้มันจะออกไปอีกไง เมล็ดพันธุ์ตัวนี้สิขยายออกไปอีก
ครับทางที่ดีคันเห็น ก็คือเก็บ
แม่นครับถ้าเขาสิต้องการเบี้ย
บ่
เล็กไปปลูกไหมก็ต้องปล่อย
อ๋อ
ให้มันเป็นเบี้ยขึ้นมาตามนี่แหละนี่จังน้อยก็ตัวนี้ล้นออกไปมันก็เป็นเบี้ยแบบนี้นี่มันออกมานี่
ครับ อืม
มันสิล้นออกจากช่อดอกมัน
ครับ
นะครับ ถ้ามันเป็นตม เป็นหน้าตมอยู่นี่ตัวนี้ร่นออกไปมันติดเป็นต้นเลย
วันนี้คิดว่าจั่งใดคือได้มาปลูกมันผักก้านจอง
ตอนแรกก็ลองเบิ่งนะครับลองเบิ่งว่า เห็นมันขายมันสิขายได้บ่แต่ก่อนนี่ไทบ้านก็หัวเราะอยู่ ว่าโอ้เฮ็ดจั่งใดสิขายได้ว่าซั่น
ครับ
ตอนแรกก็เฮ็ดบ่หลายนะครับเฮ็ดแปลงครึ่ง
อืม
พอ มันบ่พอขาย ขยายมาปั๊บพอขยายปั๊บแม่ค้าขอนแก่นก็ ได้ยินข่าวเพิ่นก็ติดต่อมาเลย
ครับ
นะครับแม่ค้ากลาง เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปขายนั่นคือมีเท่าใดคือเพิ่นเอาเบิด
แต่ก่อนนี่อันของพ่อนี่เฮ็ดอิหยังครับแต่ก่อนพื้นที่นี่
ทำนาข้าว
อ๋อ
มันก็บ่ได้ผล
ครับ
เพราะว่าบ่ว่าบ่ได้ผลดอกเพราะว่ามันมีน้ำอยู่
ก็คือพ่อคนแรกเล่นว่าที่เอาผักก้านจอง
แม่น
มาลงไหหน้าเนี่ย
แม่นหมู่10 เฮาบ้านหนองสลาดนี่ตำบลเชียงยืนก็
อ๋อ ครับ
อยู่นี่ก็คนแรกเลย
อืม
สำหรับพันธุ์ก็
คนหัวควนหมดแล้วติ
พันธุ์มันพอก็ไปเก็บเอาจากทุ่งนาพื้น
ครับ
แต่ก่อนเห็นน้องเพิ่นก็เก็บมาปลูกก็ขยายไปเรื่อย
อืมแต่ปกติมันก็เกิดน้ำทงน้ำหน้าอยู่แล้วเนาะ
นะ แม่น
มันนั่งบ่ได้ปลูกหลายปานนี้เนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ปลูกแต่บัดนี้พ่อเขามาปลูกเป็นช่วงระยะของลำต้นของมันมันสิได้ผลดี ครับห่างถือว่า70เซน50เซน
ครับ อืม
ครับ
วันนี้หลังจากปลูกแล้วก็เลยขยายออกมาอีกบ่ครับ
ขยายไปเรื่อยๆนะครับ
ก็เลยขยายมาแปลงนี่
แปลงนี้แล้วก็แปลงพุ่นครับเพราะว่าแต่ปานนั้นขยายไปเรื่อยยังบ่พอส่งแม่ค้าอยู่
กับแปลงให้พุ่นอีก อืม จักปีมาแล้วครับพ่อนี่
2 ปีกว่าแล้วล่ะ
อ๋อ
2 ปีประมาณ2 ปีกว่าๆนะครับเฮ็ดมา
ครับ
แต่นี่ยังมันยังเป็นช่วงแรกไงมันสิเยอะห่างเพราะนี่มันมาปีหนึ่งแล้ว
ครับ
ปีหนึ่งมันขยายมันเลยจอดกัน ก็เตรียมแปลงนั้นไว้ถ้าปลูกเกี่ยวข้าวเสร็จก็เริ่มปลูกข้างนั้นอีก
อ๋อ ครับ อืมคือตอนนี้ก็คือหน้านี่เป็นส่วนน้อยเลย
แม่ครับ
ผักขั้นจองนี่
หลาย
เกือบเป็นหลักแล้วเนาะพ่อ
แม่นมันดีก็เฮาขายข้าว
อืมครับ
นะขายข้าวปีหนึ่ง จากมองเห็นนี่ที่ปลูกผักนี่
ให้เดียวเหนียวได้เยอะพ่อจะกระสอบในให้นี่
ให้นี่ก็สิประมาณแต่ก่อนมันไปถึงนั้นแล้วก็ประมาณ10กว่าถุง20ถุง
ครับ ครับ
ก็ขายย่างดันกับหมื่นบ่ถึงหมื่นนะ
ครับ
ถ้าผักคนจองเดือนนึงก็ได้หมื่นแล้ว
เออครับ
ได้เป็นหมื่น
12เท่าเราไป
แม่นปีหนึ่งก็คำนวณใส่กันมันก็ผักนี่มันตกเป็นแสน
ครับ
นะครับคำนวณปีแล้วเราเดือนละหมื่น
ครับ
ถ้าช่วงพ่อปลูกหลายเดือนนึงก็เหยียบ 20,000 30,000 ได้
อืม
เพราะว่าบางหนามันผักมันขายง่ายมันก็ออกเร็ว
ครับจากของ
ได้ไว
จากของคุณพ่อก็เป็นอันอิหยังก็ผู้ใหญ่บ้านนำ
แม่นครับ
ก็นี่ก็เป็นอาชีพเสริม
อาชีพเสริม
พ่อมองหรือว่าคิดจั่งใดกับอาชีพเสริมการปลูกผักกันจองนี่
ครับก็ถือว่าเป็นอาชีพดีนะครับ เพราะว่ามันมีรายได้ทุกมื้อ
ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนนี่ก็อาศัยเงินเดือนก็บ่พอ
ครับ
พอกับมาเฮ็ดนาก็ลงทุนหลาย แต่ผักกระจองลงทุนหน่อย
ครับ
แต่แทบสิบ่ได้ใส่ปุ๋ยแต่หน้าฝนแทบบ่ได้ใส่เลยหน้าฝน
เออ ครับ
เพราะว่าเฮาสิใส่ปุ๋ยหลายก็ใส่บ่ได้ เพราะว่าปุ๋ยมันจะไม่เลี้ยงลำดอกมันเฮ็ดให้ลำดอกมันแล้ว
อืม ครับ
พอแล้วปั๊บโดนแสงแดดมันสิลวก
อืม
ก็ส่งบ่ได้
ครับ
ก็คือถ้า
บ่มักปุ๋ยว่าต่อไป
บ่มักปุ๋ยปานใดแต่ว่าก็เดือนละเที่ย
ครับ ครับ
แต่ว่าปุ๋ยยูเรียบ่ต้องเพราะใส่ปุ๋ยยูเรียบ่ได้
อื ม ครับ
ปุ๋ยยูเรียนี่มันสิงามเกินที่เฮาสิเอา
ครับผม
เพราะว่าอย่างเวลาปุ๋ยยูเรียคันเฮาเห็นดอกไอ้ขนาดนี้เฮาหว่านปั๊บนี่ มื้อรุ่นนี้มันสิแปรแขนเลย
อืม
บัดนี้เวลาไปเฮ็ดนี่ไปแต่งนี่มันสิหักไปเลย
ครับ
มันสิใส่บ่ได้ผลปานใด
อืม ทางที่ดีกะใส่พอสมควร
ใส่พอสมควรครับ
อืม
เร่งหลายก็บ่ดีเร่งหลายก็มันอาจสิเกิดอะไรเพลี้ยน้ำตาล
ครับ อืม
ลงใบเพราะมันเป็นเหลียวเบิ่งคือใบมันหนาซื่อแต่ว่ามันต้านทางโรคก็บ่ปานใด
ครับ ข้อดีข้อที่สอง นอกจากเรื่องของมันเป็นรายได้แล้วมันดีทางไหนพอ
ดีคือผักนี่มันเป็น ส่วนบริโภคเนาะ
ครับ
ก็คือ เฮาเก็บไปก็พี่น้องก็เพิ่นก็มาขอแหน่ก็ดีคือปันพี่ปันน้องใจกินนะ
อืม
คือถือว่าก็บ่หวังขายปานใด
ครับ
พี่น้องเพิ่นมาหลายๆเพิ่นก็มาเก็บเอาผู้ลางคนเพิ่นอยากได้เพิ่นก็มาเอาเลยก็มี
อืม ครับ
นะครับก็ขอดีก็แบ่งปันกันไป
ได้แบ่งปัน ครับแล้วก็มันก็ได้
นะครับสำหรับ พันธุ์มันก็ พี่น้องเพิ่นก็มาขอก็แบ่งปันกันไปบ่ได้ขาย
อืมครับ
นะครับในตอนนี้ก็มีของพนมไพรอำเภอพนมไพรเพิ่นติดต่อมานะครับเพิ่นสิมา
ครับ
เบิ่งงานในการปลูกนะครับแล้วก็เพิ่นสิมาเอาพันธุ์นำนะครับเพิ่นก็ว่ามันไกลผมก็บอกว่าเพิ่นมาขอซื้อแต่ว่าผมว่า
อืม
ไอ้บ่ให้ซื้อก็สิปันพันธุ์ไปเลย
ครับ
นะครับขยายไป
มาเอารถเด้
นะครับบางเทื่อทางเฮาบ่มีเฮาก็สิได้อาศัยเพิ่น
อืม ครับ
นะครับแบ่งปันกันไป นะครับพันธุ์มันเพิ่นสิมาอยู่บ่โดนหรอกเพราะเพิ่นโทรประสานมากับประสานมาอยู่
อืม ครับ
ของอำเภอพนมไพร ร้อยเอ็ด
ครับผม
นะครับก็เพิ่น
อีกอย่างหนึ่งมันก็ปลูกทีเดียวนะพ่อเนาะ
แม่นคันเฮามีพื้นที่เฮาก็ปลูก ปีต่อปี
ครับ
คือสมมติว่าตัวนี้ได้ผล แล้วก็มีงานหน้าว่างเฮาก็ขยับ เบี้ยไปปลูกพุ่นแล้วเฮาก็โละโตมาโตเก่ามันสิได้ผลดีกว่า
อืม
นะครับมันสิได้ออกผลดีๆแล้วก็ลำการดอกใหญ่
ครับ
ใหญ่ขึ้นนะครับ
ก็ถือว่า ปลูกเทื่อเดียวลงทุนเทื่อเดียว
ลงทุนทีเดียว
แล้วก็เก็บกินยาว
เก็บกินยาวนี่ปีเหยียบ2 ปีแล้วนี่ปีกว่าๆแล้วนี่ซุ่มนี่
<laughs> ครับ มีแค่ดูแลเนาะพ่อเนาะ
ดูแล
แล้วก็ใส่ใจเรื่อง
นะครับ เลี้ยงยาเลี้ยงหยังบ่ต้อง
ครับ
เพราะว่า ผู้บริโภคซุมื้อ
ครับ
เอาก็ฉีด
ถือเป็นอาชีพที่
แม่นสร้างรายได้
สร้างรายได้ที่ดีเลยล่ะครับ
ครับ
บ่มีต้นทุนหลายเนาะพ่อเนาะ
ครับบ่มีต้นทุนเราสามารถเอาพันธุ์ของเราได้
อ่ะ ครับอยากได้พันธุ์นำคุณพ่อติดต่อในช่องทางใดครับ
ก็ส่วนมากพ่อสิเล่นเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับ
0657340298 นะครับติดต่อมานะครับ
ครับผม
ผมนายเดชาอินเสนา
ครับ
นะครับหรือว่ามาบ้านหนองสะดาดหมู่ที่10ตำบลเชียงยืนอำเภอเชียงยืนถามเลยว่าเฮียนผู้ใหญ่บ้านอยู่ไส นะครับเพิ่นรู้เบิดนะครับ
ครับ ครับผมเอาถ้าท่านผู้ชมอยาก มาขอพันธุ์นำคุณพ่อหรือว่ามาสอบถามวิธีการปลูกผักก้านจองสร้างรายได้เฮ็ดจังใดจังสิดีเฮ็ดจังใดจังสิได้ข้อมูลที่ละเอียดก็ ลองโทรเข้ามาปรึกษาคุณพ่อเบิ่งนะครับเนาะสำหรับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้คลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อครับสวัสดีครับ